สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรจัดการแข่งขันกีฬา หก หน่วยงานสานสัมพันธ์ รวมพลังครูบุคลากร ส่งเสริมความสามัคคีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่สนามกีฬาโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย นายอนุรักษ์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาบุคลากรทางการศึกษา กีฬา หก หน่วยงานสานสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีผู้บริหารการศึกษา บุคลากรทางการศึกษา นักกีฬา ตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันจาก หก หน่วยงานประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต หนึ่งถึงสี่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร รวมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี อันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างหน่วยงาน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ตลอดจนเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานระหว่างหน่วยงานด้านการศึกษา นางรัติกรทองเนตรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เปิดเผยค่ะว่า กีฬา หก หน่วยงานสานสัมพันธ์ มีหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด หก หน่วยงานได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต หนึ่งถึงสี่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โดยแต่ละหน่วยงานจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพในแต่ละปี สำหรับการแข่งขันในปีนี้มีการจัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทอาทิ กีฬาพื้นบ้าน เปตองผู้บริหาร เปตองชาย เปตองหญิง วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง และตะกร้อ เพื่อให้บุคลากรได้ร่วมสนุก เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความผ่อนคลายจากภารกิจการทำงานค่ะ